สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคือการต่อสู้ ปีนี้ชัยชนะจะเป็นของคุณครับ อาจารย์โหรฟันธงว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวมังกรจะเหนื่อยแต่รวย ด้วยพลังของธาตุดินที่แข็งแกร่ง บวกกับไฟแห่งความมุ่งมั่น โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่จะวิ่งเข้ามาหา เงินก้อนโตจะหล่นทับ ใครที่วางแผนจะสร้างบ้าน สร้างตึก หรือสร้างอาณาจักรธุรกิจ ปีนี้คือจังหวะลงเสาเอกที่มั่นคงที่สุดในชีวิตครับ เริ่มที่อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ครับ ท่านเตือนปนข่าวดีเรื่อง ราหูค้นทรัพย์ ฟังดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันแปลว่า คุณจะมีเงินหมุนเวียนมหาศาลครับ อาจารย์ลักษณ์บอกว่า ชาวมังกรปีนี้จะกล้าได้กล้าเสีย มีการลงทุนก้อนโต หรือมีการหมุนเงินระดับร้อยล้าน ท่านฟันธงว่า ยิ่งกล้ายิ่งรวย ขอแค่บริหารจัดการให้ดี คุณจะเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยครับ ต่อกันที่ หมอช้างทศพรศรีตุลาครับ ท่านเน้นเรื่องงานหนักครับ ชาวมังกรหนีไม่พ้นเรื่องงาน แต่ปีนี้จะเป็นงานที่ high risk high return ครับ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ โรงงาน และการก่อสร้าง หมอช้างบอกว่าจะมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา ปิดการขายที่ดินได้ หรือประมูลงานใหญ่สำเร็จ ความเหนื่อยของคุณปีนี้จะถูกจ่ายคืนด้วยความมั่งคั่งครับ มาฟังมุมมองของคุณแม่ฟองสนานจามอนจันทร์ครับ ท่านเปรียบชาวมังกรปีนี้เป็นภูผาที่ตระหง่าน ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร ชาวมังกรจะลอยตัวและรอดพ้นวิกฤตเสมอ ท่านแนะนำว่า ปีนี้ให้เน้นการเก็บออมในรูปแบบสินทรัพย์ครับ ซื้อทองคำเก็บไว้ ซื้อที่เก็บไว้ เพราะดาวประจำตัวของคุณเดินดีมาก ยิ่งสะสม ยิ่งงอกเงย เป็นปีแห่งการวางรากฐานสู่อนาคตครับ สำหรับสายมู อาจารย์โอเล่ยานสัมภาษณ์บอกว่า ปีนี้ชาวมังกรมีเกณฑ์ได้โชคจากของเก่าของโบราณครับ ใครที่ชอบสะสมพระเครื่อง ของเก่า หรือที่ดินมรดกตกทอด สิ่งเหล่านี้จะมีมูลค่าพุ่งสูงขึ้น หรือนำพาโชคลาภมาให้ อาจารย์โอเล่แนะนำให้กลับไปดูแลบ้านเกิด หรือไปไหว้บรรพบุรุษ แล้วท่านจะประทานพรให้ลูกหลานร่ำรวยครับ ปิดท้ายด้วย อาจารย์คฑาชินบัญชรครับ ท่านบอกว่าความรักของชาวมังกรไม่หวือหวา แต่หนักแน่นครับ คู่ครองจะเหมือนลมใต้ปีกที่คอยสนับสนุนเรื่องงาน คนโสดอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจปรูดปราด แต่จะเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน พัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคู่ชีวิตครับ จุดที่ต้องระวัง อาจารย์เตือนเรื่องความเครียดสะสม และกระดูก ฟัน ข้อต่อครับ ชาวมังกรบ้างานจนลืมดูแลตัวเอง ระวังออฟฟิศซินโดรมถามหานะครับ เคล็ดลับเสริมดวงเศรษฐี แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุครับ เช่น ร่วมสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร หรือบริจาคอิฐ หิน ปูน ทราย ให้วัด อานิสงส์นี้จะส่งผลให้ชีวิต หน้าที่การงาน และเงินทองของคุณมั่นคง แข็งแกร่ง ดุจหินผาครับ สรุปครับ ชาวมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่มีคำว่าบังเอิญสำหรับคุณครับ ทุกความสำเร็จมาจากหยาดเหงื่อแรงกาย และมันจะคุ้มค่าที่สุด ใครพร้อมเหนื่อยแล้วรวย พิมพ์ เศรษฐีภูเขา ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ